เมืองบาดาลแล้วปู่พญานาคเป่าให้เหรอลูกพ่อพญานาคเป่าให้เหรอ
ครับ
อืม
พญานาคขอให้ผม
อ๋อหายเลย
ครับ แผลมือลูกก็หายเลยเป่าแล้วก็มือลูก
อ๋อ
แผลผมก็หายไม่มีแผลแล้ว
เออ
ครับ
ไม่เจ็บเลยใช่ไหมลูก
ไม่เจ็บครับ
อืม
ก็
อืม
วันนี้ไง แกให้เลขนี้ แล้วก็ ไม่ใช่ของถุงเงินนะอันนี้ของฝากไม่เฮียง
อ๋อ
ของเงินของถุงเงินเองนะมันอยู่ใน ต้นมะม่วง
อ๋อ
ที่ถุงเงินตกต้นมะม่วงอ่ะของถุงเงิน
อ๋อ
ของที่ปู่ พ่อพญานาคอ่ะฝากไม่เฮียงมาให้ไม่เฮียง
อ๋อ
มันตอนนี้เป็นของไม่เฮียง
อ๋อพ่อพญานาคฝากเลขกับปู่ถุงเงินมาให้แม่เฮียง
ครับ
อันนี้เป็นเลขพ่อพญานาคใช่ไหมลูก
ครับ
อืม ปู่พญานาคให้เลขมา แม่เฮียงถุงเงินบอกแม่เฮียงหรือยังลูก
ไม่ยังไม่รู้ครับ
เหรอ
เดี๋ยวผมจะให้แม่เฮียงฝัน
อ๋อ
แม่เฮียงฝันเอา
อืม
ผมจะไม่ให้แม่เฮียงฝัน
อืม
ผมจะไม่ให้บอกแม่เฮียงแม่เฮียงก็ฝันเอา
อ๋อ ถุงเงินก็จะเข้าฝันแม่เฮียง
ครับ
อืม อยู่ในเมืองบาดาลมีอะไรลูกเล่าให้พ่อฟังหน่อยสิ
เมืองบาดาลลงไปก็มีเมืองมีวังอ่ะพ่อ
อ๋อ
กว้างมากอยู่ในวังเหมือนวัง
โอ้เป็นวังบาดาล
มีเพชรมีพลอย ครับก็มีพญานาคหลายองค์นะเป็นคนนะเขานะอยู่ในนั้นนะ
อืม เออ
ไม่เป็นงูนะเขาไม่ได้เป็นพญานาคนะ
เออ
เป็นคนอยู่ข้างล่าง
อืม
เป็นถ้ำใหญ่เมืองใหญ่มากเลยนะ
เออ เออ
อยู่ใต้บันดาลมีแต่เพชรแต่พลอย
โอ้
มีระยับระเย็บเต็มเลยอย่างนั้นน่ะ
อืมอืม
ห้องพ่อผมก็ยิ่งแบบเป็นแบบวังเลยอ่ะ
เออ
แม่ผมมีลูกศิษย์ลูก อะไรเต็มไปหมดนั่งเฝ้า หน้าประตูนั่งเฝ้าเป็นแถวไปเลยอ่ะในวังเหมือนในวังอ่ะพ่อ
อ๋อ เออ
ผมไปผมก็เดินเฉยผมไม่กลัวอะไรอย่างนั้นน่ะ
เหรอ
ครับ
อืม
ลงไปก็เห็นเพชรเห็นพลอยเห็นอะไรก็เต็มหมด
เออ
แล้วก็มี พญานาคสีขาวสีทองสีน้ำเงินสี ดำไปหมดเลยก็มีเยอะแยะ
อืม อ๋อ อ๋อ
ผมนั้นก็ไม่กลัวนะ
เออ
ผมลงไปผมก็เป็นเหมือนกัน
อ๋อ
ผมลงไปผมก็เป็นผมไม่ได้เป็นตัวของเงินนะ
อ๋อ
ผมก็เป็นตัวผมไป
อ๋อ
ลงไปในน้ำก็เป็นพญานาค
เออ
อยู่ในโคกก็เป็นคน
อ๋อ อ๋อถุงเงินขึ้นมาข้างบนก็เป็นคน
ครับ
อยู่ในเมืองบาดาลเขาเรียกถุงเงินว่าอะไรนะ
สีทอง
อ๋อสีทอง
ครับ
แล้ว
ลูกสีทอง
ขึ้นมาข้างบนทำไมถุงเงินเป็นสีขาวล่ะลูก
ผมเงินไม่ได้สีขาวนะ
นะ
ถุงเงินเป็นสีทองนะพ่อนะ
แล้วทำไมแม่เฮียงบอกว่าเป็นงูขาวใหญ่ล่ะลูก
ไม่ได้ขาวใหญ่เป็นสีทอง
เป็นสีทองเหรอ
ครับไม่ยังบอกสีทองไม่ได้ขาวนะ
เหรอ
เป็นงูเผือกนะ
โอ้งูเผือกอ่ะ
ครับเผือกทองอ่ะ
อ๋อออกเผือกทอง
ครับ
ไม่รู้แม่เฮียงไม่รู้จักสีทองแม่เฮียงเลยว่าเป็นสีขาว
เป็นเผือกทองทอง
อ๋อ
แต่ทองทองตัวถุงเงินเป็นทองนะพ่อนะ
เออ เออ เออ
ก็ไม่ยังเขาก็เห็นสีทองนะ
เออ แต่เวลาพูดแม่เฮียงพูดว่าเป็นสีขาว
เพราะไม่ได้ขาว
<laughs> งูขาวใหญ่ว่างั้น <laughs> เออ
ก็เป็นงูบางครั้งถุงเงินก็โมโหก็เป็นงู
เออ เออ
ตัวเองตัวถุงเงินเป็นพญานาค
อ๋อ อ๋อ
ถุงเงินเป็นพญานาค
ถุงเงินเป็น
มีหอนด้วยนะพ่อนะ
พญานาคสีทอง
ครับ
อ๋อลงไปอยู่เมืองบาดาลถุงเงินก็เป็นพญานาคเลื้อยไปเลยบ่ลูก
ครับก็ลงในน้ำก็เป็นเลย
อ๋อ
ก็ไปในน้ำ
อืม อืม
ลงไปก็ลงไปเมืองบาดาลเลย
เออ
ลงไปหาพ่อหาแม่ก็อยู่ในนั้นก็เป็น
เออตอนที่ถุงเงินจะลงไปนี่พ่อกับแม่ขึ้นมารับไปเหรอ
ครับพอมารับขึ้นมาก็เป็นคน ลงไปน้ำก็เป็นพญานาค
อ๋อ อ๋อ
ขึ้นมาก็เป็นคนก็
อ๋อ
เห็นคนเรานี่แหละ
เออ อืมขึ้นจากน้ำมาก็เป็นคนเลย
นะ
อืมแต่ไม่ยังไม่เห็นเห็นไม่เห็นพ่อพญานาคเลยลูก
ที่เห็นครับ
อืม อืม ไม่เฮียงบอกว่าไม่เคยเห็นไม่เห็นเลย เห็นแต่ถุงเงินบอกว่าพ่อกับแม่มารับว่างั้น อืม
พี่หนุ่มพูดไม่เฮียงเขาไม่รู้
อ๋อพี่หนุ่มเห็นใช่ไหมลูก
เพราะว่าพี่หนุ่มก็เห็นกับปู่กว้าง
อ๋อ
เลยเล่าว่าปู่พญานาคขึ้นมารับถุงเงินไป
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่เฮียงพูดพี่หนุ่มกับปู่กว้าง
อ๋ออืม อืม
ไปแล้วก็ไป ลงน้ำก็เป็นพญานาคลงไป
อืม
ก็ขึ้นมาข้างบนโคกก็เป็นคน
อืม
แปลงร่างหลายอย่าง
อ๋อ ถุงเงินลงไปอยู่เมืองบาดาลพ่อกับแม่ถามอะไรไหมลูก
ถามครับ
ถามว่ายังไงลูก
ถามว่าอยู่เมือง มนุษย์น่ะดีไหมถุงเงิน
เออ
ผมก็บอกว่าพี่เฮียเขาใจดีมาก
อืม
แต่พ่อไหว
อืม
แต่แม่เฮียงกับพ่อไหวเขามีบ้าน
อืม
ถุงเงินว่า ไปอยู่ในป่า ผมไปอยู่ตอนแรกอ่ะ
อืม
พ่อไหวเขาเรียกหัวหน้า ผมไม่อยู่กับเขาผมไม่ได้ยินอะไร
อืม
ผมเลยไม่อยู่ผมก็กระโดดไปกระโดดมา ผมให้เขาให้ยืนผมก็ไม่ยืนผมก็แกล้งนอน
อืม
ผมก็แกล้ง เต้นแกล้งกระโดดเขาก็ไม่ชอบถุงเงิน
อืม
เขาก็เห็นพ่อไหวเขาก็บอกว่าพ่อไหวเอาไปเลี้ยงหน่อยพ่อไหวเขาก็บอกว่ายังไง
อืม
ผมเลี้ยงไม่เป็นนะผมไม่เคยเลี้ยงกุมาร
อืม
ผมได้ยินพ่อไหวเรียกอย่างนั้นผมเลยเล่าให้พ่อผมฟัง
อืม
พ่อไหวก็ไป ถ่ายหนังนะคะถ่ายหนังผมก็ไปดูหนังกับเขานะ
ครับ เออ
ผมก็เล่าให้พ่อฟัง
โอ
ผมก็ไปดูหนังกับพ่อไหวพ่อไหวเป็นก็สายหนังผมก็ไปเล่นคนเยอะเยอะที่นั่น
้ อืม
คนเยอะมากเลย
อืม อืม
เด็กก็เยอะผู้ใหญ่ก็เยอะ
โอ้ตอนนั้นถุงเงินก็เห็นพ่ออยู่
เห็นครับ
อืมแต่ว่าพ่อไม่เห็นถุงเงินเนาะ
เห็นบ่อย ครับ
พ่อพยายามหาดูว่าเอ๊ะมีเด็กอยู่แถวๆนี้ว่าเยอะแยะอยู่ตรงไหนบ้างพ่อก็หาอยู่ไม่เห็นมีเลย
พ่อของเงินก็อยู่แถวนั้นน่ะ
อืม
แต่ของเงินชอบคนนั้นนะคนที่เป็นหัวหน้าสายหนังนะพ่อ
เออ
ผมอยากไปเล่นกับแก
เออเออ เดี๋ยวพ่อจะเล่า
พ่อพาไปหน่อยสิ
พ่อจะเล่าให้ฟังพ่อจะพาไปอืม
พ่อ ครับ ครับ
เดี๋ยวพ่อจะพาไปเที่ยวลูก
ครับ
อืม
ไม่เฮียงไปเพราะผมอยากไปเล่นกับแทนท่านนะ
เออ
ผมบอกว่านั่งตักแกด้วยนะเขานะ
เออ
ผมไปก็จะไปนั่งตักแก
อืม อืม
แกพูดดีนะ
อืม
เมียแกค่อยๆพูดนะเขานะ
เออแกไม่ค่อยพูดแกเป็นคนไม่ค่อยพูดลูก
ครับ ผมก็นิสัยดี
แกชื่ออะไรไม่รู้พ่อก็จำชื่อแกไม่ได้
ไม่รู้ ผมก็คิดถึงแกนะเขานะ
จำชื่อ อืม
อยู่ๆผมเงินก็คิดถึงแก
เออ
ครับ
เพราะว่าถุงเงินได้กินขนมกับแกใช่ไหม
นิสัยดี ใช่แกให้ขนมถุงเงินบ่อยมาก
อืม เออ
ไปกินบ่อยผมคิดถึงแกนะพ่อให้ถุงเงินไปหาแกหน่อยนะ
อืม อืม จ้าจ้าเดี๋ยวพ่อพาไป
พา ไปหน่อยนะพ่อนะ
อืมอืม เดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวอืม
แล้ว เดี๋ยวแกไม่ได้มวยกับถุงเงินเลยสงสารเขานะ
อืม อืม
ครับ เล่นตาไปเล่นแล้วก็เนาะ
เออ
ไปเล่น
อืม อืมพอถุงเงินมันจะขึ้นมาใครไปรับถุงเงินถึงได้ขึ้นมาลูก จากเมืองบาดาล
ก็ปู่ดำ
อ๋อ
ย่าใบย่าทุม ยายใบ ปู่ลิน
อ๋อ
ย่าทง
อ๋อ
ถุงปู่ดำปู่พ่วงปู่ไป
เออ
แม่เฮียก็จัดของให้
เออ
แม่ก็ไปซื้อของแล้วก็ไปให้พ่อ
อืมเออ
แม่เฮียงบอกว่าพ่อดำบอกว่าแม่เฮียงเขามาขอขมา
อืม
ทำอะไรผิดก็ขออโหสิกรรม
อืม
แม่เฮียงไม่ได้ตั้งใจดูถุงเงินดีอยู่
เออ
ดำก็บอกแม่เฮียงก็รักถุงเงิน
อืม
แม่เฮียงเขาไม่ให้ถุงเงินร้องหรอกรักเขา
อืม
แต่ถุงเงินดื้อ ไม่เชื่อฟัง
อืม
ปู่ดำพูดอย่างนี้เขาก็ได้เลขกับถุงเงิน
อืม อืม
อ้าวแม่เฮียง ไม่เป็นอะไรผมเข้าร่างไม่ได้
อืม
แล้วก็ยิปซีเขาจะได้ยังไงเลข
อืม
ก็ต้องรักแม่เฮียงไว้สิเรื่องอะไรจะให้คนอื่นมาแทนแม่เฮียงได้ล่ะ ถุงเงินพูดอย่างนี้กับพ่อกับแม่ผมอ่ะ
อืม อืม
พ่อแม่ผมก็บอกเออจริงเนาะ ก็รักเอาไว้ลูกเพราะว่าเขา
อืม
ให้เป็นร่างให้ถุงเงิน
อืม
เขาพูดแบบนี้
อืม
รักแม่เฮียงมากๆอย่าให้แม่เฮียงเป็นไร
อืม
ผมก็บอกว่าให้พ่อช่วยแม่เฮียง เขาก็เลยพาของมาให้แม่เฮียง
อืม
เขาบอกว่าเขารัก
อืม
มีอะไรก็ แม่เฮียงเขารักมาก
อืม อ๋อพอปู่ดำไปพามาแล้วก็ปู่พ่อพญานาคก็เลยฝากของมาให้แม่เฮียงเหรอ
ครับพ่อแม่เฮียงก็บอกว่าดูแลลูกให้เขา
อืม เออ
แม่เฮียงเป็นอะไรผมก็เข้าร่างแม่เฮียงไม่ได้ผมก็ต้องตายไปกับแม่ผม
อืม อ๋อ อ๋อ
ผมจะไม่อยู่ด้วย
อืม แล้วตอนนี้แม่เฮียงก็ยังไม่รู้ว่าพ่อพญานาค เอาอะไรมาให้ใช่ไหมลูก
ครับ
อืมถุงเงินบอกแต่พ่อคนเดียวเหรอ
ครับ
อืม แล้วปู่พญานาคให้บอกพ่อได้ไหมลูก
บอกยังไงครับ
บอกที่ปู่พญานาคเอา ของฝากมาให้น่ะ
ก็ ไม่ได้บอกนะไม่ให้พ่อไหวนะบอกว่าให้แม่เฮียง
อ๋อบอกให้แม่เฮียง
ถุงเงินก็เลยแอบให้พ่อไหวก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวพ่อไหวจะออกเพิ่งออกกิฟต์ให้ถุงเงินไปกองสลากก่อนค่อยพูดนะ
อืม ครับอืมอืม ถุงเงินไปกองสลากกลับมาถึงมาพูดใช่ไหมลูก
ครับ
กลับมาออกคลิปอยู่บ้านใช่ไหม
ครับ
อืมอืม
มันจะตรงกันไหมกับถุงเงินไป
เออ ไปดูที่เขาเรียงเอาไว้มันจะตรงกันไหมใช่ไหมลูก
ครับ
มันจะเป็นตรงกับของถุงเงินที่ตกต้นมะม่วงหรือว่าตรงกับของปู่พญานาคใช่ไหม
ครับ
อืม
แต่ตรงนั้นก็บอกเองครับ
อ๋อ
ลุกขึ้นก็ไม่ลุก
เออ
มันอยู่ร้องอยู่ตรงล่างนั่นแหละ
แล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่มีใครช่วยถุงเงิน
อืม เออถุงเงิน
ไม่มีใครจะ
ร้องอะไรนะลูก
ครับ
ถุงเงินร้องว่ายังไงนะ
ถุงเงินบอกว่าลงมาข้างล่างไม่มีใครช่วยถุงเงินลุกขึ้นเลย
อ๋อ
แล้วก็บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยก็มีใครมายกถุงเงินขึ้น
อืม
วันนั้นนะถุงเงินที่ตกต้นมะขามนะ
เออ
ช่วยด้วยช่วยด้วยพี่หนุ่มช่วยถุงเงินยกขึ้นหน่อย
เออ
ยกมันก็ขึ้นข้างบนแล้วก็นะ
เออ
แล้วตอนนี้ไม่เฮียง หาไม่เฮียงก็ไม่เจอหาพี่หนุ่มก็ไม่เจออุ้มขึ้นก็ไม่อุ้มลุกขึ้นก็ไม่ลุกนั่งแอคอยู่ข้างล่าง
โอ้นั่งแอคอยู่ข้างล่างเลย
เงินก็นั่ง ใช่ผมก็กอบไข่มดแดง
อืม เออ
กอบใส่เชือกมาให้ไม่เหียน โอ้เจ้าของบ้านก็เห็นวิ่งขาเป๋มาเลย
อืม เออ
พวกเขาเห็นแล้วก็นะ หาไปแอบขโมยของเขา
อืม อืม
ใส่ไม่ดีเลย เงินนี่
อ๋อ แล้ว
เป็นขโมย
อืม
ตำรวจมาจับไม่รู้เรื่อง
เออ
เงินนี่นิสัยไม่ดีหาขโมย
อืม
ไข่มดแดงเขา
อืม เออ
พ่อเขาเรียกลักขโมยไหมในแบบนี้
ไม่ได้ขโมยลูก เพราะว่าไข่มดแดงไม่มีเจ้าของมันอยู่ในที่เขาเฉยๆลูก
จริงเหรอ จริงเหรอครับ
อืม เราเห็นปกติเขาก็ไม่เอาอยู่แล้ว มันอยู่ในป่า
ครับ
ในป่าเฉยๆลูกอืม
กลัว กลัวเขาว่า
อืม ตก ตกแอ๊กหรือตกอึบลูก
ตกอึบ
โอ้ตกอึบเลย
ตกอึบแรงเลยนะพ่อนะ
อืม
นักเสียงอึบเลย
โอ้
ของเงินจนเลือดไหลเลย
เออไม่มีใครยกขึ้นเลยเหรอลูก
ไม่มีใครเรียกใครก็ไม่เจอพี่หนุ่มก็ไม่ช่วยพี่เฮียงก็ไม่ช่วยไม่เห็นใครสักคนเลย
โอ้ อืม
ไม่มีใครช่วย
เลยนั่งอยู่งั้นเลย
นั่งอยู่นั้นแหละเก็บอยู่นั่นแหละ
อืม อืม
นั่งอยู่กับที่เลยพ่อ
เออ
ช่วยด้วยช่วยด้วย059ช่วยด้วยช่วยด้วย059เงินก็ว่าคำเดียว
อ๋อ อืม อืม
059 059
อืม
ผมพูดแบบนี้
อืม
ก็ว่าแบบนี้ไง059
เออ
มันก็ตกลงมาดังตุ๊บเลย
เออ
เหมือนต้นมะขามนั่นแหละพ่อ
เออ เหมือนกับต้นมะขามเลย
ครับ
แต่อยู่ต้นมะขามพี่หนุ่มยกขึ้นมันก็เลยขึ้นบนบ่ลูก
ครับ
อยู่ต้นมะม่วงนี่ไม่มีใครมายกขึ้นมันอยู่กับที่เลย
ไม่รู้แต่ว่ามันนั่งแอคอยู่ตรงนั้นมันไม่ลุกไม่ขึ้น
อ๋อ
มันไม่มีใครมายกไง
อ๋อ
บอกช่วยด้วยช่วยด้วยก็ไม่มีใคร
อืม
ไม่มีใครสักคนเลยกลัวเจ้าของบ้านเห็นรีบออกมา
อ๋อ อ๋อ
วิ่งออกเลยนะพ่อนะ
เออ เอาแล้วทำไมมันมี86ด้วยล่ะลูก
ก็ไม่รู้ของเงินพูดไปแบบนั้นน่ะ
เหรอ
ก็0586
เออ
พ่อก็คิดดีๆสิที่ว่าถุงเงินว่าอะไร ถุงเงินบอกว่า0690น่ะอันนี้มันก็05986
เออ อ๋อ
พ่อก็คิดดีๆสิ
เออ อืม
มันมี6ตัวใช่ไหม
ศูนย์ เออ
6ตัวพ่อก็ตัด2ตัว กับหน้ากับหลัง3 ตัวมันก็อยู่ในนั้นอยู่แล้ว
เออ อ๋อ
2ตัวก็อยู่ในนั้น3 ตัวก็อยู่ในนั้น
อืม เออ
แล้ว 8เป็นอะไร
อืม อ๋อ
8เป็นตัวอะไรพ่อ
อืม
8เป็นตัวอะไร
อ้าว
8น่ะ
แปดก็เป็นแปดสิลูก
ไม่ใช่ พ่อมันตัดออกตรงกลางมันเป็นอะไร
อ๋อมันเป็นศูนย์ตัดออกตรงกลาง
อยากจะตีพ่อแล้วเกินว่ะ
อ๋อ เออ
8เป็นตัวอะไร8นะ
อ๋อแปดมันเป็นสามโอ้ลูก อืมพอลืมมันนึกว่าตัดตรงกลางออกมันก็เป็นศูนย์ที่ไหนได้มันเป็นสามโอ้ลูก
พ่อนี่
อืม
พ่อก็คิดดีๆสิ
โอ้
05 05อะไร 0598 6
05986
ว่าเป็นอะไรล่ะตอนนี้
อืม
แล้วเก้ามันเป็นอะไร
อืม059869มันเป็นหกหมดลูก
ก็แล้วแต่พ่อจะคิดนะ
อืม อืม
พ่อผมก็บอกแบบนั้นแล้วอ่ะ
เออ
พ่อก็คิดดีๆสิ
อืม
05986ไง
เออ05986
ครับ
อืม
แล้วมันเป็นอะไรเลข9เลข8เป็นอะไร
อืม โอ้ เลขแปดเป็นอะไรเลขแปดมันผ่าครึ่งมันก็เป็น36 ไม่รู้ FC เอ้ย
นั่นแหละ เป็นแบบนั้น
ฮะ
ก็เป็นแบบนั้นแหละ
อ๋อก็เป็นแบบนั้นแหละ
ครับ
อืม
ต้องไปแปลยากเลยมันง่ายๆเอง
โอ้
ก็059ก็สองตัว86อ่ะ
อ๋อ05986
ครับ
เลขแปดผ่ากลางใช่ไหมลูก
ครับ
อืม ครับผม น้องถุงเงินตกต้นมะม่วงครับ อย่างตัวเดิมนะครับอีกทีครับผม แล้วก็มี5956ครับแล้วก็มี86นี่คือผ่ากลางก็เป็น36ก็มี89ตัวเดิมอีก ตัวงวดที่แล้ว89 86 89ครับพี่ครับผม